สองเป็นนัดกับตาลครับ
ส่งกระแสจิต
สำหรับผู้เข้าแข่งขันจากซีซั่นสอง
นั่งลง ไว้นั่งลงเขากำลังจะแข่งขันแล้วห้ามส่งเสียงนะคนดูนอกจากเฮเมื่อเขาตอบถูกแล้วนะครับ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
สามสองหนึ่งเริ่ม
พี่เอตีอะไร
ระนาด
แล้วนั่นอะไร
ระนาดเอก
ถูก
โอ้
ตาลเอาเชื้อโรคไปให้พี่เด็กเขาเรียกว่าอะไร
ติดเชื้อหวัด
อยู่ภาคเหนือ จังหวัดอะไร
น่านแพร่แพร่แพร่
ไม่
คำที่สาม
ที่สองมาแล้วครับ
หยอดลงไปแล้วตักขึ้นมา ขนมอะไร
ฟาว
พุง
อืมที่นั่นมีอะไร
สะดือ
อยากมีอะไร
ไส้
ไม่ใช่
ตับม้ามกล้าม
อ่า
ซิกแพค
กล้าม
กิ๊ปู
กล้าม
กล้ามอะไรครับ
กล้ามเนื้อ
อะไรเนี่ย
ไขมันกล้าม ท้อง
เออ
กล้ามท้อง
อ่าถูกครับ
สามครับ
ยกเวทศอก สี่เหลี่ยม
ผู้หญิงห้อยอะไร
กระเป๋า
กระเป๋าอะไร
มีคำว่ากระเป๋า
ที่ขับทั่วไปอ่ะ
กระเป๋าเดินทาง
ไม่ไม่ไม่ในกรุงเทพเขาจะขับอะไรเยอะๆ
กระเป๋ารถเมล์
ถูก
สี่ครับ
ๆที่ฉัน
พิชาติตัดบ๊อบผมร่วง
ถูกผมร่วง
ห้าครับ
อีกทีหนึ่ง
อ่ะ
ให้ไว
ห้าคำเลยไหมอ่าหยุดเวลาครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าคู่ไหนมีฟาวก็จะมาวัดกับคู่นี้ว่า คุณฟาวไปกี่คำแล้วฟาวสมมติฟาวหนึ่งคำใช้เวลาทีมไหนใช้น้อยกว่ากันนะครับ บอกแล้วว่าสิ่งสำคัญอยู่ที่คำไม่อยู่อยู่อยู่ที่เวลาเอาคำให้ถูกให้หมด อันนี้พอดีพลาดฟาวไปนะครับอ่ะตบมือกับคู่นี้